เรียนทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจัดให้ซักห้าแจ่ม วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เกี่ยวกับ ห้า อันดับงานอดิเรกที่ช่วยพัฒนาสมอง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจ และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ขอเชิญทุกท่านติดตามไปพร้อมกันค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ ห้า ค่ะ นั่นก็คือการเรียนรู้ภาษาใหม่ค่ะ งานอดิเรกนี้เปรียบเสมือนการออกกำลังกายให้สมองอย่างครบถ้วน ไม่ใช่แค่ช่วยให้เราสื่อสารได้มากขึ้นเท่านั้น แต่ยังกระตุ้นการทำงานของสมองในหลาย ๆ ส่วนไปพร้อม ๆ กัน การเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ ๆ และโครงสร้างประโยคที่ไม่คุ้นเคย จะช่วยเสริมสร้างความจำและเพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์ รวมถึงช่วยให้เรามีทักษะในการสลับการคิดไปมา cognitive flexibility ได้ดีขึ้น นอกจากนี้การต้องทำความเข้าใจวัฒนธรรมที่มาพร้อมกับภาษา ยังช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ทำให้เราเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นทางความคิด และมองเห็นโลกได้กว้างขึ้นค่ะ ถัดมาที่อันดับที่ สี่ ค่ะ นั่นก็คือการเล่นดนตรี งานอดิเรกนี้ไม่ใช่แค่การสร้างความเพลิดเพลินเท่านั้น แต่ยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาสมองได้อย่างน่าทึ่ง การเล่นเครื่องดนตรีต้องใช้การทำงานร่วมกันระหว่างสมองทั้งสองซีก ทั้งการอ่านโน้ต สมองซีกซ้าย และการตีความทำนอง สมองซีกขวา รวมถึงการควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมัดเล็ก ๆ ของมือและนิ้วให้สอดคล้องกัน การฝึกซ้อมดนตรีเป็นประจำ จะช่วยเสริมสร้างความจำ พัฒนาทักษะการประสานงานของร่างกาย และช่วยให้เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำได้นานขึ้น นอกจากนี้ยังมีการวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่า การเล่นดนตรีสามารถช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้อีกด้วยค่ะ มาถึงอันดับที่ สาม ค่ะ นั่นก็คือการอ่านหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนิยาย สารคดี หรือหนังสือวิชาการ การอ่านถือเป็นหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการพัฒนาสมองของเรา เมื่อเราอ่าน เราจะได้รับข้อมูลใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มคลังคำศัพท์ และสร้างความเข้าใจในเรื่องราวที่ซับซ้อน สมองจะถูกกระตุ้นให้สร้างภาพจินตนาการตามเนื้อเรื่องทำให้ความคิดสร้างสรรค์ของเราได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ การอ่านยังช่วยให้เราคิดวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ และเป็นเหตุเป็นผล ทำให้เราแยกแยะเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการอ่านหนังสือนิยาย ยังช่วยพัฒนาความเข้าใจในอารมณ์ของตัวละคร ทำให้เราเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นอีกด้วยค่ะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายกับอันดับที่ สอง ค่ะ นั่นก็คือการเล่นเกมกระดานเชิงกลยุทธ์ เช่น หมากรุก หมากล้อม หรือแม้กระทั่งซูโดกุ งานอดิเรกประเภทนี้เปรียบเสมือนการฝึกสมองให้คิดอย่างเป็นระบบและวางแผนล่วงหน้าตลอดเวลา ทุกครั้งที่เดินหมากหรือตัวอักษร เราจะต้องคิดคำนวณความเป็นไปได้ทั้งหมด และคาดการณ์ผลลัพธ์ในอนาคต การเล่นเกมเหล่านี้จะช่วยพัฒนาทักษะการคิดเชิงตรรกะ การแก้ปัญหา และการตัดสินใจภายใต้สถานการณ์ที่กดดัน นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มสมาธิและความจำ ทำให้เราสามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานขึ้น และยังช่วยให้เราสามารถคิดย้อนกลับ เพื่อวางแผนการเล่นในตาถัดไป ซึ่งเป็นทักษะที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ที่ทุกคนรอคอยค่ะ นั่นก็คือการฝึกสมาธิ mindfulness ซึ่งอาจฟังดูไม่เหมือนงานอดิเรกทั่วไป แต่การฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เป็นสิ่งที่ส่งผลดีต่อสมองของเราอย่างมหาศาล การฝึกสมาธิจะช่วยให้สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจดจ่อ attention และการควบคุมตัวเอง self control ทำงานได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังช่วยลดฮอร์โมนความเครียดในร่างกายทำให้สมองของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถจดจำข้อมูลต่างๆ ได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีการวิจัยมากมายที่ยืนยันว่าการฝึกสมาธิช่วยเพิ่มปริมาณของสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำและความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นทำให้สมองของเรามีความแข็งแรงและสุขภาพดีอย่างยั่งยืนค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ ห้า อันดับงานอดิเรกที่ช่วยพัฒนาสมอง ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน หากท่านสนใจเนื้อหาเชิงวิเคราะห์และจัดอันดับในลักษณะนี้เพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ช่องจัดให้ซักห้าแจ่มของเรา เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลที่น่าสนใจในอนาคตค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามค่ะ